Channel ร้านอาหารยกนิ้วเช่นเคย อย่าพลาดนะครับ ดูวิดีโอนี้ให้จบ แล้วอร่อยแน่ๆ มาแล้วครับ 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 แกงเขียวหวานยกนิ้ว ต้องยกนิ้วยกนิ้วครับเพื่อนๆ เอาละครับ การจะทานแกงเขียวหวานให้อร่อยได้เนี่ยนะ มันจะต้อง มีอันนี้ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ต้องมีพริก นะฮะ เราเอาแต่พริก หน้าตักแต่พริกนะครับ แล้วก็โรยปั๊บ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  นะฮะ ฟักเนี่ยต้องนุ่ม นะครับ ลอง ไก่ก็ต้องสุก นุ่ม พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาดูวัตถุดิบหลักที่เตรียมไว้นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม นะฮะเอาละครับ เมื่อเสร็จแล้ว เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องปรุงกัน อ่าอันนี้ มีฟักเขียวนะครับ มีลูกชิ้นนะมีไก่นะครับ แล้วก็ มี พริกชี้ฟ้า แล้วก็ โหระพา แล้วก็ข้ามไปมะกรูดนะครับ แล้วก็ เครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องบางคนเนี่ยต้องใช้แกงพริกแดงนะฮะหรือแต่ผมจะใช้คั่วกลิ้งนะฮะเพราะเพื่อให้ได้รสชาติที่เผ็ดขึ้นมาด้วย นะฮะมีกะทินะฮะมีน้ำสะอาด มีกะทิมีน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำมันน้ำน้ำตาลปี๊บนะครับ เกลือ แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็น้ำมันตอนที่เราคั่ว เครื่องแกงนะฮะเพื่อให้เครื่องแกงเนี่ยมันหอมแล้วก็มีรสชาติที่ดี เดี๋ยวไปดูต่อกันนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการเติมน้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็รอน้ำมันร้อนนะครับ แล้วเราเอาเครื่องแกงนะฮะที่เป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็ที่ผมใส่ไว้ก็คือคั่วกลิ้งนะครับ ที่เตรียมไว้ ลงมาผัดนะครับ แล้วก็ เติมหัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็คั่วจนแตกมันนะครับ จนจนแตกมันแล้วเราก็จะเอา ไก่แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะใส่ลงไปนะฮะไอใบมะกรูดเนี่ยพอใส่ลงไปเนี่ยช่วยให้ไม่ให้คาวแล้วก็หอมนะครับ เราจะผัด ไก่จน รู้สึกว่าไก่เริ่มจะสุกนะครับเริ่มสุก นะฮะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม หลังจากนี้เราก็จะเริ่มเติม หางกะทิแล้วก็หัวกะทิเพิ่มนะครับจนพอใจนะฮะ แล้วก็ จะ เริ่มเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ ปริมาณก็มากพอที่จะทำให้ ทำให้ไก่เนี่ย นุ่มนะครับเราก็จะเคี่ยว ไปเรื่อยๆจนจนไก่ นุ่มนะครับเพื่อนๆ แล้ว เรามาดูกันต่อนะครับ ระหว่างนี้ ระหว่างที่เราจะรอไก่นุ่มแล้วก็ เดือดเนี่ยนะฮะเราก็ระหว่างนี้เราก็ จะปรุงรสนะครับเริ่มต้นด้วยน้ำตาลปี๊บก่อนเลยนะครับ แล้วก็เกลือนะฮะ ค่อยๆใส่นะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะใส่แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะฮะในขณะที่ท่าน เพิ่งเป็นมือใหม่นะฮะ แต่ถ้า สำหรับมือเก่าแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กะปริมาณได้ นะฮะอาหารไทยต้องชิมทุกครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ ต้องระมัดระวังค่อยๆชิมไปนะครับเพราะว่าไอ้เครื่องแกงเนี่ยมันมีรสเค็มอยู่บ้างแล้ว นะครับ เอาละครับ เราก็ อันนี้เพื่อรสชาติให้กลมกล่อมเราก็จะเพิ่มผงซุปไก่ลงไปนิดหนึ่งนะครับ นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ อ่าเราก็ อ่าเดี๋ยวเราจะรอจนกว่า อ่า เดือดแล้วก็เดือดดีแล้วเราก็จะ เติมฟักเขียวลงไป นะครับ อ่า พอเดือดแล้วก็เราคิดว่าฟักเขียวเนี่ยได้ที่ก็คือนุ่มได้ที่แล้วนะครับ อ่าแล้วให้เพื่อน เพื่อนท่านผู้ชมได้ได้ชิมเพิ่มเติมนะฮะ อ่าแล้วก็อ่ะเสร็จแล้วก็เราก็จะเติม อ่า พริกชี้ฟ้านะครับ พริกชี้ฟ้าแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นถ้าเราเติมลูกชิ้นก่อน เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาคือลูกชิ้นเนี่ยมัน นุ่มเกินไป แล้วก็ เดี๋ยวพอลูกชิ้นได้ที่แล้วเราก็จะเริ่มเติมน้ำปลาในครั้งสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับ แล้วก็ ตามด้วยโหระพานะฮะ ปิดท้ายเลยนะเพื่อให้โหระพาเนี่ยมันยังดูเขียวและสด นะน่ารับประทานนะครับ เอาละครับ channel ร้านอาหารยกนิ้วก็เข้ามาสู่ท้ายท้ายสุดแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยผมจะรับประทานนะ อันนี้นะครับ ด้วย ขนมจีนนะครับ หรือท่านจะทานกับข้าวก็สุดแล้วแต่ท่าน ระหว่างนี้ถ้าท่านได้รับกลิ่นเนี่ยก็จะหอมชวนรับประทานเป็นอย่างมาก เอาละครับ ผมจะไปรับประทานแล้วนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยครับ อ่ามาแล้วครับ
มาแล้วครับ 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 แกงเขียวหวานยกนิ้ว ต้องยกนิ้วยกนิ้วครับเพื่อนๆ เอาละครับ การจะทานแกงเขียวหวานให้อร่อยได้เนี่ยนะ มันจะต้อง มีอันนี้ครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ต้องมีพริกนะฮะเราเอาแต่พริกหน้าตักแต่พริกนะครับ แล้วก็โรยปั๊บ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  นะฮะ ตอนนี้ผมจะทานกับขนมจีน นะฮะ
ลาต้องลาไปก่อนครับเพื่อนๆท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมไปลองทำกันดู แล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่ โพสต์ต่อๆไป สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.